เจ้าของน่ะไปก็อีเขียวเนาะ ตะล่อนตะล่อน
บ่ยาย เลขลาวเข้าเพิ่นเลยจ่ม ข้าไปเลาะทำบุญบ่ได้ลงให้ ไสบ่กะดา 08 เพิ่นว่า 80 คือคักแท้
80 นั่นอยู่จอมหางหมานั่น
เอ้ย เพิ่นว่าอยู่สูตรเพิ่นเข้า
อยู่จอมหางหมานั่น
เอ้า อดีตคือหางตั๊กแตนมันผ่านไปแล้ว เอาอันใหม่ ยาย ใส่ เออ
นี่
เอาอันใหม่ เอาอันใหม่
เดี๋ยวเอาเด้อ
ข้าไปทำบุญนะคะท่านผู้ชมค่ะ หวยลาวนะคะ ก็จะมีจันทร์พุธศุกร์นะคะ
วันที่ 9 นี่เด้
ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ นอนให้อย่างดี ป๊าด นอนอยู่นอนกินเนาะยาย สาธุจ้ะ ป๊าด เป็นหยังแน่
ยายน้อยเจ็บแอว
38 19 16 49 42 31 89 เด่น 8 และ 9 นะคะ ป๊าด ยาย เลขสิบ่เบิ้ลบ่ เอายาย 8 ขึ้นมาสองตัวนั่นเด้ 870 827
เออ
เอาสิบ่เบิ้ลบ่ แต่ว่าข้อยมักอยู่เด้ 77 88 ข้อยมักอยู่เด้
เอียงไป
ยายบ่ให้เบิ้ลนำแน่บ่
เอียงไปบ่เห็นเบิ้ลเด้ล่ะ
บ่ บ่เบิ้ลเด้